นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน ใสน้ำเย็นเกมประจำปี 2566 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมต้อนรับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง 2 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานการประชุมเตรียมจัดงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2566 รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมหารือ เตรียมจัดงานวันเข้าพรรษาประจำปี 2566 รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานกล่าวต้อนรับ คณะกรรมการตรวจประเมิน ประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี 2566 วันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ที่สนามหญ้าเทียม โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน ใสน้ำเย็นเกมประจำปี 2566 โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมทั้งคณะครู และนักเรียนโรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น ร่วมในพิธีเปิด สำหรับกิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสแข่งขันกีฬา ปลูกฝังความรัก ความสามัคคี มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และให้รู้จักการมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ส่งเสริมให้เกิดความกล้าแสดงออกในด้านการกีฬาอีกด้วย โดยภายหลังเสร็จสิ้นการแข่งขัน ในเวลา 15:30 น.นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน
และสนับสนุนการแข่งขันกีฬาสีภายในใสน้ำเย็นเกม ในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขออวยพรให้การจัดการแข่งขันกีฬาสีภายใน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดโครงการ กิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนการแข่งขันกีฬาสีภายในใสน้ำเย็นเกม ประจำปีการศึกษา 2516 ณ บัดนี้
วันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานกล่าวต้อนรับ นายชยุทธ สินภูลพัก รองนายกเทศมนตรีนครรังสิต พร้อมคณะเทศบาลนครรังสิต ในโอกาสเดินทางมาส่งนางสาวสิรินทิพย์วัชริศ มาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง 2 สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลเมืองป่าตอง โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมต้อนรับ
ให้โอกาสในการทำงานอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ท่านจะเป็นผู้คนที่อยู่เบื้องหลังตลอดในการทำงานนะคะ ในส่วนของเทศบาลเมืองป่าตองนะคะ ก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะนำประสบการณ์ที่ได้รับจากเทศบาลนครรังสิตนะคะนำมาปรับใช้ในการทำงานนะคะ ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้ามีสิ่งใดที่จะเสนอแนะหรือแนะนำนะคะ ก็ยินดีได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
วันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระบารมี นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมเตรียมจัดงาน เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตองครั้งที่ 37 ประจำปี 2566 โดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม สำหรับงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตอง ครั้งที่ 37 ประจำปี 2566 กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 ธันวาคม 2566 โดยมีขบวนพาเหรด การแสดงดนตรี การแสดงบนเวที และการจัดบูธจำหน่ายสินค้า บริเวณหาดป่าตอง เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นภายในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและหาดป่าตอง
ควรว่าเราจะจัดในช่วงวันที่เท่าไหร่ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราจัดในช่วงของเดือนธันวา เนื่องจากตอนนั้นเราติดในเรื่องของงบประมาณ ก็เลยทำให้เลื่อน
วันอังคารที่ 10 กรกฎาคม 2566 เวลา 15 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานกล่าวต้อนรับ นายอนุสรณ์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนพร้อมคณะ ในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงานเรื่อง การศึกษาดูงาน ต้นแบบแห่งความสำเร็จ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี พร้อมรับฟังการบรรยายในเรื่อง การบริหารจัดการที่ดี ด้านการบริหารจัดการสาธารณภัย และแนวทางการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ของเทศบาลเมืองป่าตอง ณ ห้องควบคุมและสั่งการ ระบบรักษาความปลอดภัย ห้อง CCTV ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมต้อนรับ
การจัดบริหารส่วนจังหวัด ลำพูน นะครับ ซึ่ง ถือว่าทางเทศบาลป่าตองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็ได้ต้อนรับคณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเช่นกัน ก็เพิ่งมาครับแล้วก็
วันพุธที่ 12 กรกฎาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมหารือ เตรียมจัดงานวันเข้าพรรษา ประจำปี 2566 โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง คณะกรรมการชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม สำหรับการจัดงานวันเข้าพรรษาประจำปี 2566 นี้ เทศบาลเมืองป่าตองได้กำหนดการจัดกิจกรรมในวันที่ 1 สิงหาคม 2566 ซึ่งมีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์บริเวณถนนบางลา และร่วมถวายเทียนพรรษาแด่พระสงฆ์ณวัดสุวรรณคีรีวงศ์และสำนักสงฆ์แหลมเพชร
ให้จัดให้มีการตักบาตรนะคะ รักษาศีลฟังธรรมถวายเทียนให้แด่พระสงฆ์นะคะ ซึ่งปีนี้เทศบาลก็ร่วมกับชุมชนเทศบาลเมืองป่าตองนะคะ กับมูลนิธิโรงพยาบาลชมรมสถานบันเทิง
วันพฤหัสบดีที่ 13 กรกฎาคม 2566 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานกล่าวต้อนรับ คณะกรรมการตรวจประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปี 2566 โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง และบุคลากรทางการศึกษาเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมต้อนรับ สำหรับการตรวจประเมินประสิทธิภาพของคณะกรรมการตรวจประเมินประสิทธิภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปี 2566 นี้ เป็นการตรวจประเมินประสิทธิภาพและมาตรฐานในการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประจำทุกปี โดยมีทั้งหมด 5 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารจัดการ ด้านการบริหารงานบุคคลและกิจการสภา ด้านการบริหารงานการเงินและการคลัง ด้านการบริการสาธารณะ และด้านธรรมาภิบาลตามหลักเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และบุคลากรทางการศึกษาของเทศบาลเมืองป่าตอง เข้าร่วมรับการตรวจประเมิน
นะครับ ซึ่งเป็นการตรวจประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารการคลังก็ดีนะครับ ด้านสาธารณะ แล้วก็ด้านการจัดการนะครับ